สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Esso Life Freedom นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถ่าย ก็ เก็บไว้ให้ลูกดูนะครับ พอดีก็จะมีส-สมาชิกใหม่นะครับของบ้านนะครับ เป็นเบบีน้อยครับ ก็ เป็นวันที่รอมานานนะครับ ผมก็ เก้า เดือน สิบ เดือนนะครับผม ได้เบบีน้อยมาคนนึงนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็เป็น กำหนดนะครับ กำหนดคลอดนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมเอกสาร เตรียมกระเป๋าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เตรียมตัวพรุ่งนี้เดินทางนะครับ ผมก็ไปคลอดที่โรงพยาบาลกรุงเทพ อุดรนะครับ ก็จะใช้วิธีการผ่านะครับ คุณแม่นะครับ ผ่าท้องนะครับ อ่า ก็เก็บไว้เป็น เป็น เป็น เป็นวิดีโอนะครับ ให้เขาได้ดูตอนโตนะครับ ตอนที่เขา โตก็จะได้ดูว่า เออ เป็นยังไงนะครับผม ก็ความรู้สึกก็ แปลกๆนะครับ ก็จะได้เป็นพ่อคนนะครับ ก็จะได้เป็นพ่อคนแล้วก็จะมีส-สมาชิกใหม่ของบ้านเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งคนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันนะครับ ก็วันนี้ก็ พักผ่อนนอนเต็มอิ่มนะครับ พรุ่งนี้เดินทางนะครับผม เจอกันนะครับที่โรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับผม กับคุณแม่นะครับ โอเคครับ
คุณแม่สวัสดีครับ โอ้ยเป็นยังไง <laughs> คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่มีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่พร้อมเลย
อ๋อ โอ้โหพุงปุดปุด <laughs> พุงปุดปุด เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนคุณแม่ใส่เสื้อผ้านะครับ จะจะให้ดูพุงนะครับ ให้ดูพุง อ่า ตอนนี้ก็ ซักเสื้อผ้าของลูกนะครับไว้ แล้วก็เก็บเสื้อผ้านะครับ เตรียมตัวเดินทางนะครับผม ไปโรงพยาบาล เอ้ย อีปอเอ้ย นี่ก็เตรียมตัวนะครับ ชุดอุปกรณ์ ไปนอนโรงพยาบาลนะครับ ก็น่าจะประมาณ สามคืน สามคืน สี่คืนนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับ เก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ไหนคุณแม่เปิดพุงหน่อย นี่ ก็พร้อมแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็ จะได้ผ่าแล้ว ไหนหันไปทางนี้หันประตู นี่ โอ้โห พุงคุณแม่กลมเลย ท้องไม่แตกนะครับ ท้องไม่แตกนะครับ นี่ ก็ สอบถามได้นะครับว่าใช้ครีมอะไร <laughs> คุณแม่ครับ ไหวไหม
ไว้ค่ะ
นี่ครับ นี่คือพุงคุณแม่นะครับ นี่ โอเค
ตอนนี้เราก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ ก็ คุณหมอนะครับให้มา ทำเรื่องนะครับ จองห้องพักก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้จะได้มานอนนะครับ นอน นอนสแตนบายที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้เช้านะครับผม พรุ่งนี้เช้าก็จะเป็น ก็จะเริ่มการผ่าตัดนะครับ พรุ่งนี้เช้าน่าจะประมาณ น่าจะเก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้านะครับ เข้าห้องผ่าตัดนะครับ โอเคครับ นี่ครับ ประกอบไม้กันสั่นก่อนนะครับผม เดี๋ยวเก็บทุกรายละเอียดเลยนะครับผม ก็ น่าจะได้เข้าไปอยู่ในห้องด้วยนะครับ ห้อง น่าจะได้เข้าไปอยู่ในห้องอ่า ห้องคลอดกับคุณแม่ด้วยนะครับ อ่า โอเคครับผม
นี่ก็เช็ครถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป ตรงสอบถามพนักงานนะครับ แล้วก็หาอะไรกินนะครับ แต่ผมส่งคุณแม่ไว้ หน้าโรงพยาบาลนะครับ ให้เดินไป ตรวจเครื่องก่อนนะครับ ตรวจเครื่องลูกดิ้นก่อนครับ อืม ทางเข้า ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในนะครับ ก็ไม่ไหวเนาะ ก็ เดี๋ยวผม <laughs> แบบ กินรองท้องก่อนนะครับ ตอนนี้คุณแม่ก็ขึ้นไปตรวจ อ่า ตรวจลูกดิ้นรอแล้วนะครับ ตรวจครั้งสุดท้ายนะครับผม แล้วก็จะ ทำเรื่องครับ จองห้องนะครับผม ตอนนี้ขอเติมพลังก่อนนะครับผม ก็บรรยากาศของโรงพยาบาลกรุงเทพอุดรนะครับผม ก็ทางเข้านะครับ ก็จะมี พนักงานนะครับผมให้บริการนะครับ มีเคาน์เตอร์ให้บริการ แล้วก็จะมีร้าน พวกแซนด์วิชนะครับ ขนมนะครับ ไว้บริการนะครับ เป็นของ เอส แอนด์ พี นะครับ ได้ เดี๋ยวกินก่อนนะครับ ลองท้องก่อน
นี่เราก็เดินไปห้อง แผนกสุภาพสตรีนะครับ บรรยากาศก็ไม่วุ่นวาย สบายสบาย
ตาเอ๋ <laughs> โทรศัพท์ไม่มีเลย
ขออนุญาตนะคะของคนไข้คนไข้เอ่อจะออกไปข้างนอกเนาะ
ใช่ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่แจ้งเรื่องราคาแพ็กเกจเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ห้องได้ห้องแปดหนึ่งห้านะคะอันนี้รอคนไข้เดินกลับอยู่นะคะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงเข้ามาน่าจะพอดี
ค่ะ
โอเคค่ะ
อ๋อ
คุณผู้หญิงคะจะเป็นเคสขออนุญาตออกไปข้างนอกนะคะ
<laughs> เชิญไปข้างนอกด้วย
แต่ยังไม่ได้มีเขาปั้นใช่ไหมคะ
ยัง เวลาอยู่บ้านอะปั้นบ่อยถ้ามาโรงพยาบาลไม่ค่อยปั้น
เดี๋ยวคุณผู้ชายนั่งเซ็นเอกสารให้หน่อยนะคะ
อ๋อครับ เบิ่งเด้อบัก Super นี่ละ เบิ่งแม่งโลดนี่มึงอย่าขี้ดื้อเด้อ
อืม
ออกมาปึ๊บมึงก็ต้อง แปดพันเนาะรอบแรกเลยฉีดวัคซีน เนี่ย Super มึงจำคำพ่อไว้เด้อนี่ <laughs>
เอาหาเงินมาใส่ขึ้นพอกับแม่เลยสิ
เออ
ราคาปอดก็เป็นแสนเลย
ค่าคอร์สก็เป็นแสนแล้วมึงจบหลายจบปหกเฮ็ดงานได้มึงอะ
ชื่อนามสกุลคนไข้ไข้ชั้นวอร์ดแปดห้องแปดหนึ่งห้านะคะเดี๋ยวเราจะตามแจ้งไปเป็นเวลาไลฟ์สองทุ่มเนาะมาก่อนก็ได้ อันนี้มาเยี่ยมตอนกลับมานะคะ ออกไปได้เลย
ตอนนี้ก็ได้ห้องแล้วนะครับได้ห้อง เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับหาอะไรกินกันนะครับ หาอะไรกินกันนะครับผมช่วงเย็นๆค่อย เข้ามานะครับโอเค
ลิฟต์นี้ไม่มีคนตายใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มี อันนี้เป็นรูปอ่าเป็นรูปอันนี้เป็นลิฟต์ของ ของลูกค้าครับ เราก็ได้ชั้นแปดนะครับ ชั้นแปด มีคนขึ้น หรือเปล่าไม่มี อ่าถึงชั้นแปดแล้วครับโอ้เร็วมากเลยนะครับผมได้ห้องแปดสองสอง แปดสองสอง หมอเต็มเลย บรรยากาศนะครับ
เชิญค่ะ
ครับ
เชิญนั่งก่อนก็ได้นะคะ อันนี้จะทำอะไร เดี๋ยวไม่ได้ทาเล็บไม่ได้อะไรเนาะ คอนแทคฟันปลอมไม่มีนะคะ สามหกจุดแปดไม่ได้ไข้นะคะ
บรรยากาศของห้องนะครับ มีทีวี มีตู้เย็นนะครับ มีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อนนะครับ แล้วก็มีเตียงของคุณแม่ เตียงของคุณแม่แล้วก็มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ แล้วก็มี อันนี้เป็นเตียงของ ของ ของคนมาเฝ้าครับ อ่า ห้องน้ำก็มี ห้องน้ำก็สะอาดนะครับ เป็นชักโครกแล้วก็ มีน้ำอุ่น มีน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็มีโซนครัวด้วยนะครับ โอ้โห มีซิงค์น้ำครับ แล้วก็มีที่เก็บของนะครับ บรรยากาศด้านล่างก็จะเป็นยูดีทาวน์ อ่า เป็นยูดีทาวน์นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ แล้วก็ ละห้อง ห้องก็ไม่ได้แยกนะครับ เป็นห้องรวมของแพ็กเกจของโรงพยาบาลเลยนะครับ อ่า ตอนนี้ไม่ได้มีห้องพิเศษ ไม่มีอะไรครับ คือพิเศษหมดนะครับ อ่า รวมในแพ็กเกจนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็พักผ่อนนะครับ พรุ่งนี้ก็เตรียมพร้อมนะครับ คุณแม่ไปผ่าคลอดนะครับ ตอนเช้านะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอพักผ่อนก่อน
ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่าแล้ว
ใช้เวลาผ่าตัดประมาณกี่ชั่วโมง
ผ่าตัด
เริ่มจากลงเข็มนะ
อ่า เออเริ่มจากโมงเเราไปก็แปดโมงครึ่ง
อ่าฮะ
ก็เริ่มเขาก็เตรียมเตรียมอะไรเราเนาะเริ่มเตรียมตั้งแต่ในห้องผ่าตัดละอ่าเรื่องระยะเวลาที่ห้องผ่าตัดพยาบาลไม่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่ก็ส่วนใหญ่คือพอลงมีดผ่าคลอดน้องอะไรออกมาเสร็จไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแต่จะต้องพักฟื้นในหาห้องพักฟื้นนะคะ
อ่าฮะ อ่
หลังผ่าตัดมันจะมีห้องผ่าตัดแล้วก็ห้องห้องพักฟื้นเพื่อสังเกตอาการอย่างน้อยสองชั่วโมงเขาต้องอยู่ข้างล่างเนาะก็ถ้าเกิดขึ้นมาที่เราก็น่าจะหมายถึงขึ้นมาที่ห้องอะค่ะก็น่าจะประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่ายประมาณนี้ใช่แล้วก็เขาจะให้นอนราบก่อนอย่าเพิ่งลุกไปไหนให้งดน้ำงดอาหาร
อืม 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 อืม
แล้วก็เดี๋ยวจะให้จิบน้ำเดี๋ยวเขาจะมาอธิบายกันจิบน้ำส่วนใหญ่จะเริ่มได้หลังจากสี่ชั่วโมงประมาณนี้
อืม
อืมก็อาจจะช่วงบ่ายบ่ายสามประมาณนี้อันนี้ก็คือต้อง
พรุ่งนี้ก็ จะถึงวัน ผ่าคลอดนะครับ ก็จะได้เจอกับ ตัวเล็กแล้วนะครับผม บัก Super นะครับนี่คุณแม่ก็เตรียมตัวนะครับ พรุ่งอ่า ตอนตีห้าคุณหมอก็จะมาสวนดากให้นะครับ จะให้คุณแม่ขี้แตกก่อนอ่า ตอนนี้ก็งด น้ำเองไม่ใช่งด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 อาหารแล้วนะครับ
งดน้ำงดอาหาร
งดน้ำงดอาหารนะครับ คุณแม่ครับ <laughs> ผู้หายดีเนาะผมเนาะ เบิ่งแมวเนี่ยบอก Super
แมนแมนผู้ให้ดีเก่าผู้ให้
<laughs> ครับก็ ก็มีความ ตื่นเต้นแปลกๆนิดๆนะครับก็จะมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา ในครอบครัวนะครับก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับ วันคลอดพรุ่งนี้ครับเจอตัวเล็กนะครับโอเคครับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีนะครับผม คุณแม่มีอะไรพูดไหม
ไม่มีค่ะ
<laughs> โอเคครับฝันดีครับ สวัสดีวันที่สิบหกตอนเช้านะครับ คุณแม่โดน พยาบาลสวนตูดไปขี้แตกขี้แตกนะ ใช่ขี้แตกขี้แตก อากาศดีนะวิวดีดี ดูดวงอาทิตย์นะมีดวงอาทิตย์ขึ้นด้วย เนี่ยโอ้โห ดูดวงอาทิตย์นี่ ดวงอาทิตย์ขึ้น สวยนะ สีทองเลย อืมสวยงามครับ ก็สักหน่อยก็ แต่งตัวนะครับเตรียมพร้อมนะครับ คุณพ่อก็อาจจะได้เข้าห้องด้วยนะครับ ตอนนี้คุณแม่อ้วนของเรา ก็รอรถมารับนะครับ คุณแม่อ้วนครับ <laughs> คุณแม่อ้วนยิ้มเปื่อยๆให้ดูหน่อยครับ อ๋อ คุณคุณแม่อ้วนก็ดมยาแล้วนะครับผม อ๋อ ง่วงนอนครับตอนนี้ ตอนนี้ก็รอรถมารับนะครับ ตอนนี้ก็ให้คุณพ่อมารอในห้องนะครับ ทีนี้คุณพ่อก็ เปลี่ยนชุดก่อนนะครับ เปลี่ยนชุดก่อนนะเปลี่ยนชุดก็ก็จะได้เข้าไปในห้อง น่าจะได้เข้าไปในห้องผ่าตัดนะครับอ่า ตอนนี้คุณแม่ก็ ผ่าคลอดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้ก็เข้าไปดูการผ่าคลอดนะครับแต่ว่า คุณหมอทางโรงพยาบาลเป็นกฎของโรงพยาบาลนะครับ คือ ไม่ให้ถ่ายวิดีโอนะครับถ่ายจะเป็นภาพนิ่งนะครับแล้วก็ แต่ว่าวิดีโอก็ไปถ่ายในห้อง nurse นะครับห้องเนอร์เซอรี่นะครับตอนนี้ก็รอคุณหมอนะครับมาเรียกไป ไปถ่ายอีกรอบนึงนะครับในห้อง nurse นะครับผมอ่า ก็ตามกฎของโรงพยาบาลครับก็ไม่ให้ถ่ายในห้องผ่าตัดเนาะโอเคครับ แข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับผม น้อง Super ตอนนี้คุณแม่ก็ กลับลงมาแล้วนะครับ Super เอ้ยนี่เด้อ อีแม่ อีแม่นอนพักฟื้นอยู่
เปิดไฟ
เบิ่งไว้เด้อนี่ใหญ่มากเบิ่งนี่อีแม่ นอนพักฟื้นอยู่นี่ เห็นบ่นี่จักสายยังเต็มอยู่นี่ ฮักแม่หลายๆเด้อ
เอาแม่ครับก็เอาเงินมาคืนแม่
<laughs> อันแม่มึงอยากจะทำเงินได้อยู่ <laughs> แล้วก็คุณแม่ตอนนี้ก็พักฟื้นนะครับ เพิ่งลงมานะครับตอนนี้ก็ คุณหมอน่าจะให้ยา ยาง่วงนะครับเริ่มจะหลับแล้วนะครับผมพักฟื้น โอเคนะครับ อีกสักหน่อยก็ดูอาการของ ลูกชายนะครับเดี๋ยวหมอก็เอาลงมานะครับ ก็ จบไปด้วยดีนะครับผมกับการผ่าตัดคุณแม่ มือใหม่นะครับ นอนนะคะ วันนี้ คุณแม่ก็ฟื้นตัวแล้วนะครับ ก็ ลุกขึ้นมากินข้าวได้นะครับ เมื่อวานนี้งด งดข้าวนะครับเมื่อวานนี้ อร่อยไหม
น้ำตาจะไหล
<laughs> น้ำตาจะไหลเออ
ได้กินข้าวมื้อแรก
อันนี้ก็ เป็นข้าวมื้อแรกของคุณแม่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็
อร่อยค่ะ
ค่อยๆลุกนะเพราะว่ายังเวียนหัวอยู่นิดๆนะครับ
เป็นข้าวต้มที่อร่อยที่สุด เท่าที่เคยกินมาเลย
<laughs> อาการของแม่ก็ดีขึ้นนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ อ่า นี่ก็ให้คุณแม่กินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ วันนี้ก็น่าจะ ถอดสายน้ำเกลือนะครับผมคุณหมอน่าจะให้ เดินแล้วนะครับอ่าเพื่อ ให้ร่างกายฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ กินเยอะๆนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ ทำอะไรคะ
หัดอุ้มลูกครั้งแรกค่ะ
หัดอุ้มลูกครั้งแรก วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับ เป็นคืนที่ เออเป็นคืนที่สามนะครับที่นอนโรงพยาบาลนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็กลับบ้านนะครับ หลังจาก นอนโรงพยาบาลมาสามคืนนะครับนี่ ตัวเล็กก็อยู่นี่นะครับ นี่
วันที่สี่
พรุ่งนี้วันที่สี่เราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะครับ คุณแม่ก็นอนนะครับ พักผ่อนนะครับ ก็ พรุ่งนี้เราก็จะกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะรู้นะครับวัน สรุปยอดค่าใช้จ่าย นะครับ การมาทำคลอดนะครับที่โรงพยาบาลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็พักผ่อนนะครับ นี่ตัวเล็ก ตัวเล็กก็มาอยู่ ในโลกใหม่ ได้สามวัน น้อง Super นะครับ น้อง Super นี่ก็เพิ่งกินนมไปครับ ก็ หลับปุ๋ยเลยนะครับ เป็นวิดีโอครับ เดี๋ยวเก็บไว้ให้เขาดูตอนโตนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นวันกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวก็ สรุปทุกอย่างนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็พักผ่อนครับ สวัสดีครับ ก็ กลับมาบ้านแล้วนะครับ วันนี้ก็ เช็คเอาท์นะครับ ออกจากโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของน้อง Super นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับของน้อง Super นะครับ ที่นอนที่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ น้อง Super นอนยังไง นี่ ก็ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ตั้งแต่คลอดนะ จน สามสี่ วันนะ ไม่ค่อยร้องนะครับ น้องไม่ค่อยร้อง ไม่ค่อยร้องไห้นะครับ ถ้าจะเป็นร้องไห้จะเป็น ตอนหิวนะครับ ตอนหิวแล้วก็ตอนขี้แตก นะครับ ตอนนั้นน้องจะร้องนะครับ แต่ว่า ปกติจะเป็นคนที่นอน นอนเยอะมากนะครับ นอน นอนบ่อย นะครับ กินเสร็จก็นอน กินเสร็จก็นอนนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวก็วัน วันไหนว่างๆก็ เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับ ของการคลอดน้องนะครับ ตั้งแต่เริ่มนะครับ จนคลอดนะครับว่า หมดไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆสรุปให้ฟังนะครับ เห็นไหม หลับปุ๋ยเลย นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ คลิปต่อจากคลิปต่าง เลยนะครับ ก็ อ๋อ เห็นไหม นี่อะไร นี่อะไรเอ่ย <laughs> ก็สำเร็จ ไปด้วยดีครับผมกับ คุณพ่อมือใหม่นะครับ นี่ได้ตัวเล็กมาหนึ่งคนนะครับ อ่า เดี๋ยวดิ นี่ก็จะเป็นวิดีโอนะครับที่ เก็บไว้ให้เขาดูนะครับ <laughs> อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ที่จะเก็บให้เขาดูตอนตอนโตนะครับ เออว่า พ่อกับแม่นะครับลำบากขนาดไหนนะครับ กว่าจะตั้งท้องนะครับ กว่าจะอุ้มท้องมานะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับผม ทั้ง ค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าดูแลนะครับ เยอะขนาดไหนนะครับ อ่า นี่ เอ๊ะ <laughs> อ๋อ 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 ก็โอเคครับ เก็บจบภารกิจ <laughs> อ๋อ ครับครับครับ นี่ลูก หืม หืม ครับ นอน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  อ่า ก็เป็นวิดีโอนะครับ เอาไว้ให้เขาดูนะครับ ตอนโตนะครับ ตั้งแต่ คุณแม่นะครับ ไปโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผ่าคลอดนะครับ ตั้งท้องผ่าคลอดนะครับ จนเขาออกมานะครับ อ๋อ ครับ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  ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะลงใน ช่องคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ดูนะครับผม ค่าใช้จ่าย โรงพยาบาลนะครับ เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ดูนะครับ อ่า อือหรือเปล่าเนี่ยฮะ ฮะ อ๋อ ยังไงก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ครับครับครับ จุ๊บลูก จุ๊บลูก
เออพูดถึงยังไม่กล้าจุ๊บเลย เมื่อกี้นึกนะครั้งแรก ไม่กล้าจุ๊บเลยลูกหนูตัวเล็ก
หันหน้ามา